สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับบ่าวเฒ่าจะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง มารับชมนะครับต่องวดครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เลขวิ่งมีที่มานะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เพิ่นว่าให้ลงเลยนะครับ ลงต่องวดเลยนะครับแล้วก็ ล่างอย่างเดียว เอฟ ซี มอมแมมนะครับผม ชุดติดล่างนะครับมาได้หลักสิบหลักหน่วยนะครับเพิ่นกะ ส่งไม่แล้วนะครับขออวยพรเด้อนะครับ เอฟ ซี มอมแมมนะครับให้สุขภาพแข็งแรง นะครับผมร่ำรวย นะครับผม คิดสิ่งใดคอยสมปรารถนา นะครับ เอานะพี่น้องเขาไปรับชมน้ำกันนะครับเลขวิ่งมีที่มานะครับบนอย่างเดียวเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ นี่ครับอันนี้เป็น เลขติดล่างครับ เอฟ ซี มอมแมมนะครับ เป็นให้มางวดที่แล้วเก้าสามเจ็ดนะครับมาได้สิบหน่วย นะครับเก้ามาหน่วยท่านผู้ชมมาแปดเก้าติดล่าง เอฟ ซี มอมแมม นะครับผม เอานะครับก็ถือว่าเดินดี เลขติดล่างเพิ่นนะครับ บรรยากาศแดดนี่พี่น้อง บรรยากาศแดดแต่เช้านะครับผม เอานะครับเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันนะครับเดี๋ยวจะพาไป เพราะว่ามาหาเพิ่นจะกลับแล้วจะกลับกรุงเทพแล้วมาหาจากกรุงเทพนะครับ ลูกเขยเจลอตเตอรี่นะครับแปดเก้าตรงๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปถามเพิ่นว่า เพิ่นคำนวณได้ให้เลยบอนะครับผมหรือจะรอเพิ่นส่งมาให้จากกรุงเทพเพราะว่าพรุ่งนี้วันที่หนึ่งเพิ่นก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับเนาะกลับวันที่สองเพิ่นก็พักผ่อนวันที่สามเพิ่นก็จะได้ทำงาน นะครับ ตอนเช้านี้เพิ่นนายจะไปอยู่นายจะไปวัด นะครับเอาเข้าไปฟังไปชมน้ำกันนะพี่น้องเลขวิ่งมีที่มาบนอย่างเดียวนะครับแล้วก็ ติดล่างนะครับชุดล่างเลขติดล่าง เอฟ ซี มอมแมมนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะครับท่านผู้ชม ครับก่อนอื่นครับ จะขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก่อนเด้อครับเด้อนะครับส่งท้ายปีเก่านี้นะครับขอให้สิ่งที่บ่ดี นะครับ ผ่านพ้นไปในปีเก่านะครับปีใหม่ที่จะฮอดนี้นะครับผมขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับสุขภาพแข็งแรง นะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเงินทองไหลเข้านะครับสุขูสุคนเด้อนะครับผมให้โชคดีตลอดปีตลอดไปสา ธุนะครับผม ครับขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะครับปีเก่านะครับสิ่งที่ไม่ดีนะครับก็ให้ไปกับปีเก่านะครับปีใหม่ให้มีแต่สิ่งดีๆให้ได้โชคให้เฮงๆให้รวยๆนะครับผมทำการทำงานก็ให้ประสบผลสำเร็จนะครับผมค้าขายก็ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่าวเฒ่าจะพาท่านผู้ชมนะครับมารับชม นะครับ เลขวิ่งมีที่มานะครับจากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้เด้อพี่น้องเด้อก็ถือว่าเดินดีนะครับงวดที่แล้วเพิ่นส่งมาให้เบิ่งกันสี่กับห้านะครับ งวดนี้ เพิ่นมาให้ลงเลยนะครับเป็นเลขวิ่งบนอย่างเดียวนะครับผม สองตัวมาตัวหรือมาทั้งสองตัวนะครับแล้วก็ เอฟ ซี มอมแมมนะครับผมเพิ่นส่งมาให้แล้วก็จะลงให้นำเลยสำหรับอของ เอฟ ซี มอมแมมนะครับเลขติดล่าง เอาบอหลายนะครับ งวดวันที่สิบเจ็ดนะครับผม เลขวิ่ง มี ที่มานะครับ สิบเจ็ดมกราหกเจ็ดได้พี่น้องได้ปีหน้านะครับผม <coughs> วิ่งบนนะครับ เป็นไหมาเก้ากับศูนย์ นะครับเก้ากับศูนย์นะครับผม ผู้ใดมีเลข เลขเด่นหรือหลักดีๆมาจับใส่เลย นะครับ แต่เอาเพิ่นให้เน้นวันนี้ให้เน้นไปที่ศูนย์นะพี่น้องเด้อให้เด่นไปที่ศูนย์ รองเก่านะครับถ้าผู้ใดมักตัวเดียวคือศูนย์ตัวรองคือเก้านะครับสำหรับเลขวิ่งมีที่มานะครับ เอา แล้วก็ ชุดล่างเป็นชุดล่างอย่างเดียว ของ เอฟ ซี มอมแมมนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับขอบคุณ เอฟ ซี มอมแมมนะครับผู้ที่เพิ่นส่งตัวเลขมาให้นะครับก็ถือว่า เพิ่นเป็นคนจิตใจดีเนาะพี่น้องเนาะให้ร่ำให้รวยเด้อ เอฟ ซี มอมแมมเด้อนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับตลอดปีตลอดไป นะครับขอบคุณนะครับ จากแอดมินบ่าวเฒ่านะครับผม เพิ่นก็มีน้ำใจส่งมาให้นะพี่น้องเนาะครับทุกงวด งวดนี้ได้มาแล้วนะครับผม ลงให้ก่อนเลยพี่น้อง เอฟ ซี มอมแมมนะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด ทับหกเจ็ดนะครับผม เลขติดล่างครับผม ติดล่างมาทุกงวดด้วยพี่น้องเด้อนะครับปีหนึ่งก็จะหลุดบ่กี่งวดดอกเพิ่นว่านะครับผมเลขติดล่าง งวดนี้เพิ่นส่งมามีเจ็ด มีหนึ่ง มีห้า ครับมีเจ็ดมีหนึ่งมีห้านะครับมาได้ทั้ง สิบ หน่วยนะครับมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยด้วยครับท่านผู้ชม อ่า งวดที่แล้วเก้ามาหลักหน่วย นะครับ มาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยเอาบ่าวเฒ่าก็จะลงให้ ทั้งเลขวิ่งนะครับผม เลขวิ่งมีที่มาเป็นชุดบนอย่างเดียวเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับและก็ ชุดล่างนะครับ เอฟ ซี มอมแมม นะครับได้มาแล้ว ก็จะลงให้เลยนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ ผู้ใดนะครับมีเลขเด่นนะครับ ก็สามารถนำมาติดนะครับนำมาประกบนะครับเลขวิ่งมีที่มาบนอย่างเดียวหรือชุดล่างของ เอฟ ซี มอมแมมนะครับท่านผู้ชมเอาไปชมน้ำกันนะครับผม แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อครับ เอฟ ซี มอมแมมนะครับผม เป็นเลขติดล่างนะครับ งวดที่ผ่านมามาเก่านะครับมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยเด้อนะครับ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพิ่นก็ส่งมาให้แล้วครับติดล่างนะครับ มีเจ็ดมีหนึ่งมีห้านะครับมาได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยเด้อท่านผู้ชมเด้อผู้ใดจะเอาเป็นเลขวิ่งก็ได้นะครับ คัดเอามานะครับบางงวดมาสองตัวมาด้วยกันได้เด้อพี่น้องเด้อมาด้วยกันได้นะครับเพิ่นว่ามาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยสามารถมาด้วยกันได้ นะครับผม เอาละกะเลขวิ่งมีที่มาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านผู้ชม เลขวิ่งมีที่มาจากผู้ใหญ่ใจดี นะครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดงวดที่แล้วเพิ่นส่งมาให้สี่กับห้าพี่น้องงวดนี้วิ่งบนได้เก้ากับศูนย์นะครับได้เก้ากับศูนย์ นะครับเพิ่นเด่นให้ที่ศูนย์เนี่ยถ้าผู้ใดมักตัวเดียวคือศูนย์ครับ อ่า นะครับตัวรองคือเก้านะเพิ่นก็ย้ำมามีสิทธิ์มาได้ทั้งเก้าทั้งศูนย์เนี่ยพี่น้องเด่นซ้ำๆกัน สูตรนี้บ่าวเฒ่าคิดว่าน่าจะเป็นสูตร หลักร้อยบวก หลักหน่วยบ่พี่น้อง นะครับก็จะได้เด่นเก้ากับศูนย์นะครับผมถ้าเป็นสูตรเลขวิ่งนะพี่น้องเนาะครับ เอาถ้าผู้ใด อ่า นี่ครับ ชอบนะพี่น้องเนาะมีเลขเด่นก็มาจับใส่เลยเด้อถือว่าเดินดีนะครับถือว่าเดินดีนะครับเลขติดล่างก็เดินดีนะครับท่านผู้ชม สำหรับ เอฟ ซี มอมแมมนี่ครับอันนี้ของเก่านะครับ ของเก่ามาเก้ามาหลักหน่วยนะครับมาแปด เก้า นะครับงวดนี้นะครับให้เจ็ดกับเจ็ดมีหนึ่งมีห้าครับผม เจ็ดหนึ่งห้านะครับท่านผู้ชมนะครับ เลขวิ่ง นะครับ เลขวิ่งบนอย่างเดียวมีที่มานะครับเก้ากับศูนย์เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับผม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพา ไปหามหานะครับ มหาจากกทมลูกเคยเจลอตเตอรี่แปดเก้าตรงๆเพิ่นมาไปบุครับเพิ่นไปวัด นะครับท่านผู้ชมเห็นเงียบๆนะเพิ่นจะคำนวณให้ต่องวดเลยบอหรือจังใดเพราะว่าพรุ่งนี้เพิ่นจะเดินทางกลับแล้ว นะครับผมเพิ่นจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เอานะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้อพี่น้องเด้อ <laughs> เข้าดาวกันไสแน่นอนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เข้าดาวกันที่ไหนนะครับบ่าวเฒ่าก็จะบ่ได้เข้าดาวไสแล้วครับผมก็อยู่นี่แหละครับ กินคือเก่ากิน ข้าวกินน้ำซื่อๆอยู่บ้านครับบ่ได้ไปทางไหนนะครับท่านผู้ชมบ่ได้ไปไสนะครับ เอาขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเด้อนะครับผมครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับขอให้มีความสุขในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้อพี่น้องครับปีใหม่ขึ้นปีใหม่เริ่มต้นปีใหม่ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆแล้วพี่น้องร่ำรวยเงินทองนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับผมสวัสดีครับ